อังกฤษโดดร่วมแล้วประกาศส่งอาวุธอิสราเอลกลาโหมสหรัฐให้เครื่องบินทิ้งบอมล่าสุดฮามาสชุดใหม่โดดร่มบุกภาคเหนือจากที่มีรายงานถึงการจับกุมตัวประกันของนักรบฮามาสโดยมีหลายชาติที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกองกำลังดังกล่าวทั้งยังปรากฏถึงจำนวนผู้สูญหายอีกเป็นจำนวนมากซึ่งมีรายงานระบุว่าเป็นประชาชนจากหลายชนชาติด้วยกันทั้งนี้ล่าสุดวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข้อมูลเปิดเผยออกมาจาก Blockdit World Update ที่ออกมาโพสต์ข้อความเผยแพร่ถึงกรณีดังกล่าวไว้ว่าสหประชาชาติคาดว่ายังมีพลเรือนปาเลสไตน์และต่างชาติตกค้างในฉนวนกาซาราว หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ราย ส่วนใหญ่อยู่ในหลุมหลบภัยใต้ดินและที่เหลืออพยพไปอียิปต์ทางชายแดนก่อนแล้วโดยนักรบฮามาสได้มีการจับกุมตัวเชลยชาวอิสราเอลและต่างชาติสหรัฐยุโรปรวมทั้งชาติที่แถลงประณามฮามาสไว้บนอาคารต่างๆที่อิสราเอลทิ้งระเบิดลงมาใส่พลเรือตรีดาเนียลฮาการีโฆษกกองทัพอิสราเอลแถลงว่าได้มีการส่งเครื่องบินรบราว หกสิบ ลำโจมตีทางอากาศต่อตึกและอาคารในพื้นที่ฉนวนกาซาปาเลสไตน์โดยการโจมตีนั้นสูงกว่า ห้า เท่าของจำนวนการโจมตีของนักรบฮิชโบลเลาะห์ในช่วงสงครามเลบานอนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทหารอิสราเอลยังปะทะกันอย่างหนักในบางพื้นที่กับนักรบฮามาสในเมืองต่างๆใกล้แนวชายแดนฉนวนกาซาโดยมีอาวุธไหลเข้ามาช่วยนักรบฮามาสจากเลบานอนโดยอิสราเอลได้มีการสั่งให้ตัดน้ำประปาไปยังฉนวนกาซามีรายงานอย่างไม่เป็นทางการว่ามีชาวต่างชาติที่ถูกอาวุธถล่มหรือว่าโดนลูกหลงจากอาวุธสองฝ่ายสูญเสียและสูญหายเช่นอเมริกาเสียชีวิต เก้า ราย แคนาดาเสียชีวิต หนึ่ง สูญหาย สอง สหราชอาณาจักรเสียชีวิตหรือสูญหายมากกว่า สิบ ราย ฝรั่งเศสเสียชีวิต หนึ่ง ราย สูญหายอีกหลายคน ไทยเสียชีวิต สิบแปด ราย สูญหาย สิบเอ็ด ราย เนปาลเสียชีวิต สิบ ราย เยอรมนีเสียชีวิตและหายตัวไปจำนวนมาก รัสเซียเสียชีวิต หนึ่ง ราย กัมพูชาเสียชีวิต หนึ่ง ราย จีนเสียชีวิตและสูญหายยังไม่ได้รับการยืนยัน บราซิลบาดเจ็บ สาม ราย ปารากวัยเสียชีวิตสูญหาย สอง ราย ยูเครนเสียชีวิต สอง ราย เม็กซิโกสูญหาย สอง ราย ไอร์แลนด์บาดเจ็บ หนึ่ง ราย แทนซาเนียบาดเจ็บ สอง ราย ส่วนอิสราเอลเสียชีวิตไปแล้วราว เก้าร้อย ราย บาดเจ็บกว่า สองพันหกร้อย ราย ทางการกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการสูญเสียเพิ่มเติมโดยโรงพยาบาลรามบัมในไฮฟาที่จอดรถใต้ดินได้เปลี่ยนเป็นห้องผู้ป่วยขนาดใหญ่ ในขณะที่อิสราเอลกำลังวุ่นวายอยู่ทางใต้ ล่าสุดนักรบฮามาสชุดใหม่จำนวนมาก เริ่มปฏิบัติการโดดร่มมาจากบริเวณที่ราบสูงโกลัน โดยลงไปยังเมืองทางภาคเหนือของอิสราเอล สร้างความตื่นตระหนกให้กับทหารและคงจะเล่นเลยเถิดกันอยู่แบบนี้ นายกรัฐมนตรีอังกฤษประกาศที่จะส่งอาวุธให้กับอิสราเอล รวมทั้งหน่วยข่าวกรองและความมั่นคง มีเครื่องบินขนส่งทางทหารสหรัฐสองลำ ขนอาวุธยุทโธปกรณ์และกระสุนลงจอดที่สนามบินในกรุงเทลอาวีฟ กระทรวงกลาโหมสหรัฐจะส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ บี ห้าสิบสอง เอช ไปยังตะวันออกกลาง เพื่อที่จะสนับสนุนช่วยอิสราเอลทิ้งระเบิด และให้คำมั่นกับอิสราเอลว่าจะช่วยตามหาตัวเชลย และจะส่งผู้เชี่ยวชาญสอดแนมชาวโลกไปช่วยด้านข่าวกรองโดยสหรัฐอ้างว่ายังไม่มีแผนส่งทหารอเมริกันเข้าไปทำสงครามกับฮามาส แต่จะคอยรับออเดอร์อาวุธขายให้อิสราเอลไปก่อน จนกว่าอิสราเอลจะเกินกำลัง